ขาไก่
ขาไก่
ปาร์ตี้
ที่นี่
เสร็จแล้ว มาทอดกันเถอะ ทะดา
ละลายในปากเลย
ว้าวสุดยอด ซอส
ฉันจะชนะแน่
ไม่มีทาง
ปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบใช่ เยี่ยม มายองเนส กินไก่เผ็ดๆเยอะมาก มันอร่อยจริงๆเธอเองก็กินเยอะๆนะ
ขอโทษที ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม คนชนะจะได้เป็นผู้เลือกปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
ปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
ใช่ คาโบ ซอสเผ็ด ไก่ต้องมีซอสราดเสมอ
ถูกต้องแล้วล่ะ
เธอจะได้กินไก่เผ็ดๆ อันสุดท้ายคนชนะจะได้เป็นผู้เลือกปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบ
ปากกระเป๋ากระยิ่งฉุบเย้ เยี่ยม ฉันซอสมะเขือเทศเธอกินไก่เผ็ดอีกแล้ว เข้ากันได้ดีเลย ไก่เผ็ดมายองเนส
อร่อยจัง ไม่นะฉันต้องการน้ำปาร์ตี้โค้ก
ปาร์ตี้โค้ก
โคคาโคล่า ทวิส เยลลี่ช้อน ทาดา
เยลลี่อะ
อร่อยจังเลย เยลลี่ถ้วย
ว้าว
นุ่มจังเลย เมนทอส โค้กยักษ์นี่นะ
ไปกัน มันแตะเพดานแล้ว ฮาริโบ
แท่งเยลลี่มาทานกันเร็วเข้า
ลงโทษเยลลี่เข็มฉีดยา เยลลี่ชีสเต้นภายในคำเดียว เยลลี่เคียวโฮยะ1 2 3
ไปกัน
มันคือลูกบอล เยลลี่กำลังละลาย
เยลลี่นี่นา
มันคือช็อกโกแลตฉันจะหักมัน2 3เริ่มย้ายกันเถอะ
เริ่มได้
ลงโทษหยดน้ำผลไม้
น้ำลายสอแล้ว
ลูกอมรสโค้ก1 2 3